ยืนหาดนละพี่น้องเอ้ย บ่อิ่มจักเทือ นี่ครับเป็นแม่ลูกครับพี่น้องเปิดถึกๆนะครับเปิดสิบเจ็ดห้าร้อยได้คมนี่อ่ะสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งงัวแม่ลูกโคมหนึ่งถึกๆกับงัวท้องงัวท้องสิเปิดหมื่นสี่เก้าร้อยพี่น้องสีแดงแดงงัวไทยกลางอ้วนๆนะครับท้องเจ็ดเดือนอ่ะพิกัดบ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ นะครับมื้อนี้ก็ให้ต้นกามาพัดมาให้นี่ครับอ่ะสองโคมครับพี่น้องครับไอ้สองชุดนะครับแม่ลูกครับแม่ท้องครับเบิ้งน้ำกันนะครับเอาโคมนี่ก่อนยืนหากินนมประมาณสิบกว่านาทีแล้วพี่น้องไอ้พ่ออิ่มจักเทือเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ ลูกไว้ประมาณห้าเดือนครับ แม่สูงร้อยสี่สิบปกรบงอลูกแรก เปิดถูกๆแบ่งปันหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเอา หมื่นเจ็ดห้าร้อยพี่น้องต่อได้ ตีถือๆกับลูกหาพันหาตีแม่หมื่นสองพี่น้องเอ้ย นะครับตีเป็นโตก็ได้นี่แม่สูงร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบครับงอลูกแรกหูหู หูทั้งแม่หูทั้งลูก นี่ครับหน้าตาเพิ่นสดๆเลยงอลูกแรกจมูกดำกีบหูดำ นะครับใบหูบ่ฉีกครับจมูกบ่ฉีกสดเป็นสด เลี่ยมโตดีพ่อแม่เพิ่น ลูกเพิ่นกระแดงดีนะครับลูกไส้ห้อยห้าเดือน อิ่มแล้วบ่ลูกกินสิบนาทีผ่านไปเลยเด้พี่น้อง นะครับแม่กับบ่แน่ใจผสมหรือยังครับไปรุ่นเอา หมื่นเจ็ดห้าร้อยขาทกขาถอนประกันให้สิบห้ามือครับบ่มีตำหนิอีหยัง เตอแห้งนะลูก <laughs> แม่ลูกเตอแห้ง นี่ครับ หู้หลายพี่น้องนี่ลูกไส้เพิ่นแดงแดง แม่เพิ่นครับนี่สดสดประกันหู้ให้พร้อมนะครับนี่หน้าตาบามันลูกผสม อิ่มแล้วบ่ลูก ยืนทาสิบกว่านาทีครับจนลูกผมสิเป็นลม ยังบ่อิ่มเอาเอาอีกเอา นี่หู้ลูกกับหู้นะครับพี่น้องหู้กับหู้ นี่ลูกไส้เพิ่นนี่แม่เพิ่น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับราคาต่อรองไหนครับพี่น้องส่งฟรีอร่อยโลเด้อพี่น้องเด้อ อ่าแม่ไอแม่ท้องเพิ่นจะเปิดสิบสี่แปดร้อยครับต้นนึงขาชมกันท้องเจ็ดเดือนนั่นแหละ อ่ะนมกับสีเต่าครับเล็บกับเท่าปกติดีนะครับนี่คือแม่เพิ่น ไปเข้าทางกุดบบัดเนี่ย นะครับ เบิ่งไกลๆนะครับอ่ะจับบายให้พี่น้องในเบิ่งครับนี่หูก็หู บอกเลยว่าหูทั้งแม่หูทั้งลูกครับประกันหูให้เลย หูไหลอ่ะเชิดเคิน ปิ้นไหลไอ้ลูกเพิ่นเบียงมาลูกเบียงมา เบิ่งด้านท้ายเพิ่นนะครับ นี่ท้ายแม่เพิ่น ติดต่อบัดเนี่ยนุ่มสีเต่านะครับ พ่วงหางดำ เบิ่งฝั่งนี้สูงร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ แต่ลูกไส้ลูกไอ้เบียงลูกไส้มานะครับ บ่เห็นลูกแง่ลูกมาเนี่ย แง่ไม่พอเนี่ยเพิ่นไปลบแดด ไปลบแดดอ่ะอ่ะดันมาลูกดันมา เพิ่นไปลบแดด นะครับอ้าวคืมแล้วพี่น้องเอ้ย คืมแล้วนี่ครับแม่เพิ่นหู้นี่ลูกไส้เพิ่นมาแล้ว ไว้ประมาณสี่ห้าเดือนนะครับยังกินนมแม่อยู่ นี่ลูกไส้เพิ่นเดี๋ยวว่ากินนมอีกเด้ เข้าอีกแล้ว กินกินสิบกว่านาทีเลยเด้ ครับหน้าตาเพิ่นสิบเจ็ดห้าร้อย นะครับราคาต่อรองได้ครับพี่น้องส่งฟรี อ่าร้อยโลนะครับเบิ่งฟัง ขวาเพิ่น งวดลูกแหลกครับสูงร้อยอ่าสามสิบเก้าร้อยสี่สิบนะครับแม่ สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ ผู้ใดหาแม่ลูกไปเลี้ยงนะครับอนาคตมีแน่นอนคุ้มนี่ เพราะว่าลูกก็ค่อนข้างงามนะย่างไปลูกย่างไปย่างออกจากตอด้วยเออ นี่ครับแม่เพิ่น แต่ลูกไส้ล่ะกินนมแล้วก็สิไปแล้วบัดเนี่ย นะครับจับได้ใบได้ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับพี่น้องนี่ลูกกัน พวกห่วงลูกห่วงเต่านะครับ นี่แม่เพิ่นแต่ลูกไปแล้ววะ ไปอีกแล้ว เอาเป็นชุดแรกนะครับเบี้ยงไปเบี้ยงไปนะผม เบี้ยงก่อนไปเบิ่งฟังขวากัน เออ นะครับฟังขวาเพิ่นอ่ะเบี้ยงไปดูเออนี่ฟังขวาเพิ่นเด้อพี่น้อง นะครับนี่ฟังขวาเพิ่น สิบเจ็ดห้าร้อยครับ ค่าทุกค่าทอนประกันให้สิบห้าหมื่นนะครับพี่น้องครับส่งฟรีร้อยกิโล ตาแม่สดๆนะครับ ให้ลูกเพิ่นลบอีกล่ะ <laughs> ลบซ้ายลบขวาอยู่พี่น้องเอ้ย ลูกซ้ายก็ได้มาดิมา ไปลบมาเออไปลบพุ่นละ นะครับเบิ่งแม่เพิ่นนี่เบิ่งด้านท้ายเพิ่น นี่ครับนี่ลูกซ้ายเพิ่นแดงแดง เพิ่นเป็นลบ นี่ครับหูอยู่ดอก อ่ะจุงยางเลยครับตับน้องตักแล้วล่ะสิบเจ็ดห้าร้อยครับพี่น้อง แม่ลูกลูกผูครับหูหูเสียไปเลี้ยงนะครับนี่ลูกเพิ่น มันมีแต้มมีหยังหรอครับมันมีแต้มยังลูกเพิ่นก็ได้ กินนมแล้วเมื่อสักครู่นี่นะครับ ไปย่างมาเลย นะครับจูงง่ายๆพี่น้อง อ่ะจูงยาซ่าเออ มาจูงง่ายเลยวะเนี่ย นี่ ต่อไปครับมาเบิ่งงัวทองครับเจ็ดเดือนกว่าพี่น้องเป็นงัวไทยกลางครับพี่น้องเลิกๆหนังหนาๆทั้งสี่ครับ หูเป็นหูท้องเจ็ดเดือนกว่าครับเปิด หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยครับ หมื่นสี่แปดร้อยพี่น้องผู้ใดต้องการงัวกลางๆพี่เลี้ยงงัวหนังหนาๆเลิกๆทั้งสี่ครับ ท้องเจ็ดเดือนกว่าครับประกันท้องครับตรวจท้องแล้วพี่น้องเอ้ยลูกบักใหญ่หนึ่ง นะครับลูกสองค่าท้องครับผสมตัว หามาให้พี่น้องไปเลี้ยงเล่นในหลายท่านบ่อยากได้งัวใหญ่ แต่ว่าอยากได้งัวอ่างๆเด้งแดงแล้วก็เลิกๆนะครับนี่สูงร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบครับ ลูกสองค่าท้อง นะครับเปิดหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยครับ ราคาผมส่งฟรีให้เอาห้าสิบกิโลเด้อพี่น้องเด้อเอามิ้นๆเลยตัวนี้ เนื้อหนังเพิ่นนะครับนมสีเต่าเล็บดีกว่าเท่าดี หู้จูงแบบง่ายพี่น้อง ผู้ใดอยากได้งัวจูงง่ายๆนี่เอาแม่นี่ไปง่ายเป็นไง <laughs> พี่น้องเอ้ยจมูกดำบ่ฉีกขอบหูดำนะครับเครื่องบด เนื้อหนังดีนะครับพี่น้อง ท้องเจ็ดเดือนกว่าเป็นยางตำอะไรกันเป็นยางตำอะไรกัน นะครับนี่จิ้มดำพ่วงหางดำนะครับนมสีเต่า นะครับ ประกันท้องครับขาทุกขาทอนประกันให้สิบห้าหมื่น หน้าตางามไม่ได้หมองสดสดงัวไทยกลาง นี่ครับ สิบสี่ แปดร้อย นะครับส่งฟรีห้าสิบกิโลครับราคาคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อเหลือ หาเหลือสิบกะแบ่งปันนะครับเป็นร้อยงัวทอง ผู้ใดอยากได้งัวแบบบ่อยากได้แพงนะพี่น้องอยากได้งัวหมื่นกว่าบาทนี่ครับหามาแบ่งแต่ว่าก็หายากยากพี่น้องร้อยนี่ มาหลบเบิ้งให้เกานะมาครับ นี่จับได้บายได้ครับพี่น้อง จับได้บายได้ ขอบตาดำดีเลยล่ะตัวเขียนคิ้วมาปะ นี่ครับ จูงเน้นย้ำว่า จูงโคตรไงพี่น้อง <laughs> จูงโคตรไง ง่ายง่ายผมเลยโอ้ยอิจฉาอีหลาตัวก็จูงง่ายแท้ นะครับนี่ เอาไปเลี้ยงเล่น ซื้อให้พ่อให้แม่เลี้ยงครับพี่น้องซื้อตัวใหญ่แล้วก็ยันอันตรายนี่ ท้องแล้วเจ็ดเดือนล่ะนะครับนี่ประกันท้องให้ ทุกถอนประกันให้ครับสิบห้ามือครับพี่น้อง เป็นงัวลูกที่สองนะครับลูกสองในท้อง เนื้อหนังก็ดีอยู่นะครับสูงร้อยเจ็ดครับ งัวหมื่นกว่าบาทนี่ งัวอ้วนๆนั่นสิละเนื้อหนังก็ดีนะครับเอาเบี้ยงไปลูกเบี้ยงไปให้เบิ้งฟังขวาเบิ้งบัดเนี่ย เอาเบี้ยงไป เออ นี่ครับฟังขวาเพิ่น หน้าตาสดๆนะครับเป็นอ่ะเบี้ยงอีกเออแต่แดดเออเก่ง นี่ครับเห็นปะ สิบสี่แปดร้อยงัวไทยกลางครับงัวไทยกลาง หนังหนาและกระท้องไก่ขอดครับท้องเจ็ดเดือน กว่าๆครับ นี่ผมอยากได้งัวใหญ่อยากได้งัวพุ่มๆหนาๆที่พี่น้องเอาไปเลี้ยงเล่นหมื่นกว่าบาทท้องแล้วละ นะครับท้องแล้ว แต่บ่ท้องกับหมื่นสามแล้วพี่น้องเอ้ยเนื้อพวกนั้นคน นะครับงัวดูกหมู อ่ะสนใจนะครับเบื้องทางยางคนสนใจก็โทรมานะครับมือนี้ แม่ลูกโคมหนึ่งกับแม่ท้องหนึ่งตัวนะครับราคาเบาๆ นะครับพิกัดบ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลหน้าหวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญแม่แดงนี่พระซื้อแม่แดง ท้องเจ็ดเดือนกว่าสิบสี่ แปดร้อยครับอ่าเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรด้วยครับพี่น้องเด้อนะครับพี่ตำนี้เอียงนะครับอ่ะนมก็งามงาม งัวลูกแรกลูกสองขาท้องนะครับเล็บดีก็เท่าดี ตัวท้องเข้าไปอุ้ยขาบักใหญ่พี่น้อง <laughs> งัวแบบนี้ให้ลูกงามแต่ได้พุ่มๆสิ เอาไปจูงยางพี่ก้าถอด ไอ้นั่นได้ปะแก้ได้ปะ แก้ให้พอมึงเนี่ย สามนาทีกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวให้ต้นกล้าจูงเขาคอกรถ บอกไว้ว่าโคตรง่ายงัวตัว ปวดจูงพุ่นจูงไปพุ่นจูงพุ่นเออเอาขามลักไป จูงกับโคตรง่ายน่ะเห็นปะไปแล้ว <laughs> เออกับคอกรถไปเลย น่ะไปจูงเลยยางเลยปวด ยางก่อยๆง่ายแห้งนะครับ ไปคอกโลกเออ คลิปนี้ครับสวัสดีครับ